อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำพุร้อนที่ไหนนะพี่เมฆ
แก่งกระจาน เอ้ยไม่ใช่แม่ขจาน
แม่คาจานบ่อน้ำร้อนแม่คาจานนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพิสูจน์ว่าไข่นกกระทานะคะ ถ้าต้มกี่นาทีถึงจะสุกลองถาม
3 นาทีเจ้า
พี่แม่คะ
3 นาที
3นาทีใช่ไหมคะ เดี๋ยว3นาทีเราไปดูนะว่าจะสุกหรือเปล่า สวัสดีค่ะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่ อะไรนะบ่อน้ำพุร้อนแม่ขจานใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ
ต้มไข่
ต้มไข่ไข่อะไร
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาต้มไข่นกกระทานะตะกี้ถามแม่ค้าแล้วเขาบอกว่าไข่นกกระทา3นาทีมันจะสุกนะ
แต่ไข่ต้มมันเสร็จแล้ว
แต่ว่า ตอนนี้เรามาพิสูจน์กันใช่ไหมว่า3 นาทีมันจะสุกหรือเปล่า
ไข่ แม่ไข่ นะคะไข่ต้มมันสุกแล้วเหรอ
คะ ยังไม่สุกค่ะเดี๋ยวเราจะไปต้มไข่กันนะ
เอาไข่นกกระทาก่อนเนาะแล้วค่อยเอาไข่ต้ม
ใช่ ใช่เขาบอกว่า3นาทีสุกเดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่า3นาทีมันจะสุกหรือเปล่าโอเคไหมโอเคป่ะ ตอนนี้เราจะจับเวลานะคะ3นาทีนะคะเอาเริ่มเลยค่ะ อาจารย์จ๋ามาเนี่ย คุณเมฆ วาง ไม่เป็นไรถึง3นาทีแล้วก็บอก
วางลงไปเลยเจ้า
วางแล้วยืนห่างๆนะ น้ำพุร้อนธรรมชาตินะคะ มีคนมาต้มไข่กันเยอะแยะเลยค่ะ เป็นบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆนะคะตอนนี้ ยังไม่ถึง3นาทีค่ะกี่นาทีแล้วคะ ยังไม่ถึง1นาที เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะคะว่า3นาทีมันจะสุกหรือยังนะ จ๊ะจ๋า จ๊ะจ๋ากลัวไหม ไม่กลัวนะยืนห่างๆเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ เราจ๊ะจ๋ากำลังต้มไข่นะคะ ต้มไข่นกกระทาตอนนี้1นาทีกว่าแล้วค่ะ ไหนดูซิตอนนี้2นาทีแล้วนะเกือบจะ3แล้ว
ก็ไข่สุกไปได้เลยค่ะไม่ต้องรอค่ะ ตะกร้าละ20ขายเป็นตะกร้าค่ะ
บ่อนี้บ่อน้ำพุร้อนบ่อนี้มันก็ เดือดมากเลยนะ
เขาจะเอาขึ้น
กระเด็นเยอะแยะเลย เกือบจะ
โอ้โหนี่เพื่อนที่จ๋า
ค่ะ เกือบจะ3แล้วค่ะ นี่มีคนมาต้มไข่ด้วยนะ อ้าว
ต้องให้ตรงนี้
จ๊ะจ๋าจะถึงแล้วยังลูก ถ้าข้างหน้ามันเลข3เนี่ยมัน ก็3 นาทีครบแล้วนะใช่แล้วค่ะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวเราก็ยกขึ้นได้3นาทีเราก็ยกขึ้นเลย เอาเกือบแล้วค่ะ กี่นาทีละ55 56
9 6 4 ขึ้นเลย
โอเค
กดขึ้นมาเลย
มานี่เลยลูกอ้าวดูไหนอ่ะ เอาละใส่ถุง
ต้อง
เดี๋ยวเราไปนั่งตรงโน้นก่อน ระวังระวังหลงน้ำพุ
อ๋อนี่3 นาที
พิสูจน์
เดี๋ยวเราไปเคาะกันทางโน้นเลยค่ะไม้ค่ะไม้ป่ะ
ไปเคาะทางโน้นดีกว่า
ป่าป่ะ นะตอนนี้นะคะ เราจะมาท้าพิสูจน์นะว่าไข่ต้ม3นาที มันสุกจริงหรือเปล่า
ลูกที่หนึ่ง
อ้าว ให้เจ้าหญิงลาพันเซลกินหน่อยสิ ร้อนมากไหมพ่อเมฆ ร้อนมาก ร้อนมากเลยนะ ต้มไข่ที่น้ำพุร้อนนะคะ
อาจจะหญิงถือนี่ไว้
เจ้าหญิงถือให้พ่อ ตอนนี้หน่วยกล้าตายกำลังแกะไข่อยู่ค่ะ ไข่ร้อนมาก
ชอบการตายกันหรอ
จะรอด โอ้
เอาละค่ะนี่คือไข่ของเรานะคะ
ยางมะตูม อันนี้คือ3 นาที
สุกไหมคะ อ่ะขอเขามาขอดูหน่อยค่ะคุณพ่อ
อันนี้3นาที
3นาทีนะคะ จะเป็นไข่ยางมะตูมค่ะ สุกแล้วนะกินได้นะ แต่ถ้าเกิดว่า
ร้อน
อยากได้ให้มันเป็นแข็งๆกว่านี้นะคะ ก็ต้องเอาไปต้มนานกว่านี้อีกหน่อย สรุปก็คือ3นาทีกินได้ กินได้ไหมคะจ๊ะจ๋ากินได้นะคะค่ะ อ้าว โอ้ยเจ้าหญิงกำลังจะแกะไข่ จ๊ะจ๋า
นี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องจ๊ะจ๋าคลิป channel ด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะกินไข่ต้มก่อนนะคะ อูอู